สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาหมกปลาเด้อครับ หมกปลาใส่หัวปลี นี่แหละครับ อุปกรณ์ที่เตรียมไว้นะครับ ครับ เครื่องปรุงครับ สิมีพวกหัวแดงแหน่ พวกตะไคร้แหน่ล่ะครับ กระเทียม บักพริกนี่ครับ ใบมะกรูดนี่นะครับ อันนี้ก็สิเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับ ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลา เตรียมไว้แล้วครับผม ครับ มื้อนี้สิพามาหมกใส่หม้อเด้อครับ หมกหม้อครับ คันแม่นเฮ็ดอยู่บ้านก็สิได้หมกใส่ใบตองให้เบิ่งล่ะครับ อันนี้พอดีมาเฮ็ดงานก็ต้องเฮ็ดแบบเร็วๆ ครับ เฮ็ดไว้กินข้าวเช้าครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับ อร่อยๆ นำกันครับ ปลากับปลาเปล่านะครับ คั่วแช่ตู้เย็นไว้ครับผม รอให้มันละลายค่อยสิได้เฮ็ด แค่นี้ก่อนครับ กินข้าวนำกันเด้อ เช้านี้